สวัสดีวันที่สิบแปดมีนาครับผมตอนเที่ยงๆครับ ออกมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมแล้วครับผมครับ วันนี้มาทำเลแถวๆหลังอ่างครับ อ่างเก็บน้ำแล้วมันจะเป็น ทางด้านหลังของอ่างนะครับ มาดูรังที่เห็นไว้ครับ เห็นไว้นานแล้วแหละเอ่อตั้งแต่ตอนนั้นมันยังไม่เป็นครับยังอยู่ครับผม ผ่านมา สองอาทิตย์แล้วมั้งนะครับ ยังอยู่ยังอยู่หลอดสายตาเข้ามาได้ไงไม่รู้ <laughs> มาดูสิใหญ่ขึ้นแค่ไหนนี่ครับอยู่พุ่มคอยหน่อยๆนี่ โอ้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ ว้าว วันที่เห็นไว้มันยังไม่เป็นเลยครับเพิ่งจะเกาะใหม่ๆเลยวันนั้น ลุยกันเลยครับรังแรกครับ ผ่านผลใช้ทูบนะครับ อันนี้ทูบที่เหลือมาจากตีรังก่อนๆแล้วครับ นิดเดียวก็เอาได้ครับผึ้งมิ้มแถวบ้านผมมันไม่ดุเนาะ บ้านผมอยู่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ แถวตำบลหนองตะไคร้ครับมาดูน้ำกันเหมือนจะปิดตาเด้อ ว้ายปิดตาอย่างงาม โอ้หลังเหลืองดีจริง ตัวอ่อนก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่พี่น้องชัดๆเนาะ ผึ้งมันเพิ่งจะเริ่มมีดอกไม้ครับมันก็ เลยใส่น้ำก่อนหน้านี้ไม่มีน้ำครับ รังก็เพิ่งใส่ตัวอ่อนเหมือนกัน ถึงจะเกาะอยู่นานแต่ถือว่าเป็น รังยังไม่แก่นะครับ เพราะผึ้งเพิ่งมีอาหารครับผม ฉ่ำเลยละช่วงนี้อาหารเริ่มมาแล้วครับดอกไม้เริ่มเยอะ รังแรกถือว่าสวยงามครับผม อันนี้เป็นรังที่เห็นไว้เนาะ ก็เห็นไว้รังเดียวนี่แหละครับที่เหลือก็ เดี๋ยวไปหากันเลย โอ้โห คอนชิดนี่เลยครับ โอ้หนักอึ้งเลย น้ำดีครับน้ำดี หนักอึ้งเลยครับโอ้ยรังอย่างงาม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูโอ้ กลัวรังหักเด้กิ่งคอนมันหน่อย อู้รังอย่างงาม รังงามมาก สวยๆครับ เดินทางต่อครับรังแรกสวยๆเลย รังนี้ได้เป็นเป็นร้อยครับนะ น้ำดีรังสวย เป็นไงครับรังแรกสวยเนาะ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ สวยมากครับ ไปครับเดินทางกันต่อเนาะ เดี๋ยวขับรถดูเลาะอ่างถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมายเลยครับไปทางห้วยเนาะ รังที่สองครับพี่น้อง รังขนาดกลางครับมาดูกอไผ่ที่มันเคยอยู่ครับก็ปีนี้ก็มาอยู่อีกแล้วครับผมกอเดิมครับผมเนาะ นี่ก็เป็นหลักการหาผึ้งหามิ้มอย่างหนึ่งนะครับ ชอบอยู่กอเดิมครับผม แวะเวียนมาดูจุดเก่าก็พอได้เล่มนะครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับตียากอยู่ งานยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่หนาตึบเลยมีลำไม้ไผ่ขวางเต็มเลย ไม่รู้จะเอาออกช่องไหนเลยครับ ในกล้องไม่รู้พี่น้องเห็นหรือเปล่านะ นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้ นะครับแถวนี้ จะเอาออกได้ไหมดูครับมาลุยกันครับ จากรังสวยไหม เอาอยากๆขอให้สวยๆเด้อ อุ้ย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  อุ้ยมีน้ำมีน้ำ ช่วงนี้มีน้ำทุกรังเลยครับ แต่มันรุ่นรังขาวไหมด้วยนะ ตัวอ่อนสวยด้วยไหม เห็นขอบขอบแล้วขาวอยู่ ดูท่าแล้วนะจะถอดในกลางสักหน่อยแหละครับ แต่น้ำสวยอยู่ครับผม งานยากครับพี่น้องงานยาก เนี่ยรอยที่ผมเคยเอานี่แต่แต่ก่อนมันอยู่ง่ายๆอยู่ตรงนี้เนาะ นี่อยู่ลึกเข้าไปอีกครับ เคลียร์ทางขึ้นหน่อยกัน โอ้ยดูเถอะพี่น้องเลย เมื่อวานก็เจองานยากวันนี้ก็ยากอีกแล้ว ดูครับ ไม่รู้จะเอาผึ้งออกทางไหนเลย เอาใจไหมล่ะเนี่ย ทำไม่ไผ่ผุครับพอได้อยู่ โอเค เคลียร์ไปได้ระดับหนึ่ง เอาควันนิดหน่อยครับ ก่อนตัดคอนนะ แต่ไม่รู้จะรับคอนยังไงเลยรับไม่ถึงครับ ไอ้เออช่องนี้ถึง เอาละ ขอบังกล้องเลยครับ ขาดแล้วแต่ผมจะเอายังไง ขาดแล้วมันขาดแล้ว แต่ผมจะเอาออกมายังไง ไม่รู้จะออกไงดีเลยครับคาแงกเลยทีนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนวิธีอ่านั่น ตกแล้วตกแล้ว เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธี ฮึบเอออันนี้อาจจะได้เปล่า ไม่ได้แฮะ เอ้ยไม่ได้ เออ เอออ่า เออเออเออ โอ้ยเท่าที่ได้เนาะ เออเท่าที่ได้เถอะเนาะ เออ โอเค โอเคออกมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ออกมาแล้วครับ ไปดูกันข้างล่างครับผมเอาจนได้ครับก็สวยอยู่นะ ไม่พังเท่าไหร่เนาะ <laughs> ลงครับ กว่าจะได้ครับ ตัวอ่อนในกลางก็โอเคอยู่ครับ หลังนี้ได้อยู่ครับห้าหกสิบบาทนะ โอ้ ครับเดินทางกันต่อครับหลังที่สองเนาะเอายากครับ แต่ก็เอาจนได้นะ สองลังแล้ว เดินทางกันต่อครับผม ตอนแรกว่าจะไปริมห้วยครับ เปลี่ยนใจครับมากลางทุ่งดีกว่านะครับหาดูตามกอไผ่หรือไม่ก็จุดที่เคยได้ครับผม <laughs> ไปครับเดินทางต่อ จะเอ อีกรังหนึ่งครับผมมาดูกอเก่าครับที่มันเคยอยู่ครับอยู่จริงๆครับช่วงนี้ผึ้งเขากอไม้ไผ่ครับผม นี่เนาะ ลายอ้อมอ้อยอยู่นะ โอเคเลย รังไม่ใหญ่ครับแต่น่าจะขาว เห็นขอบรังเลย เห็นขอบรังแล้วครับ โอ้น่าจะขาวสวย โอ้ขาวสวยจริงด้วยครับว้าว เกรดนางฟ้าหรือเปล่า น้ำหวานดีไหมเดี๋ยวมาดูกันครับแป๊บหนึ่งทางทางแป๊บหนึ่งนะ กิ่งขวางเยอะเลย ไหนก็เอาออกซะ เอาละ จะตัดคอนั่นนะ โอเคครับพี่น้อง มาแล้วนะ นี่นะเดี๋ยวออกมาดูกันครับ สวยอยู่น้ำเต็มเปี้ยเลย รังขาวจั๊ว สวยมากครับรังนี้ โอ้ยังไม่ถอดไม่กลางสักรุ่นเลยครับผม นางฟ้าน้อยๆอีกแล้ว เกรดนางเกรดเอครับ แต่มันรังเล็กนะ แต่มันรังใหญ่ๆนี่จะ เอ บวกเลย <laughs> ถึงประมาณสิบสี่สิบห้าวันนะครับจะประมาณเนี่ย แต่แล้วแต่แหล่งอาหารด้วยนะครับ อันนี้เอานอนไม่ได้ครับ รังที่สามครับสวยๆอีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ไซส์ใหญ่เลยครับได้แต่ไซส์ขนาดนี้นะ ขนาดผึ้งขนาดกลางครับ เป็นน้ำดีทุกรังครับผม ดูเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตามกอไผ่ที่เคยเห็นที่เคยได้ครับผมครับ วันนี้เน้นกอไผ่เลยนะ สวยๆอีกแล้ว งามอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะรังที่สามครับผมครับ แต่ก็วนกลับบ้านแหละครับวนอ้อมมันเป็นทางบ้านผมเป็นอ้อมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เข้าหมู่บ้านเดี๋ยวไปดูยังมีอีกหลายจุดครับที่เคยได้นะ ยังพอได้รุ่นครับผม จุดที่เคยได้ก็ไปดูแล้วครับก็ไม่มีอีกเลยครับผม เพราะว่าจะกลับแล้วล่ะครับเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนร้อนครับผมพอแล้วแหละสามลังนะครับก็พอได้ขายนะครับผมจะไปวางขายที่ร้านของผมนะครับชื่อว่าร้านพานผลครับผมออกเสียงเป็นภาษาโคราชมันคำว่าร้านมันเป็นคำว่าร้านเอาไปขายที่ร้านผมนะครับไม่ได้ส่งออนไลน์ด้วยพี่น้อง สามลังก็คือจะได้จักร้อยห้าสิบครับวันนี้เอาละก็พอได้ขายกับเขาว ขายน้ำมันน้ำมันครับผม <laughs> คลิปนี้ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งเนาะทั้งใน YouTube ใน Facebook แล้วก็ อนาคตจะมี TikTok ด้วยนะครับ ชื่อ TikTok ตามนี้นะครับ <laughs> คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ